เดี๋ยว อย่าเพิ่งตามไปลูก ห้ามทำไมล่ะครับพ่อ ผมจะตามไปช่วยนิพากับลูก
ธนาว่าพางสลัดให้หลุดจากการรั้ง
ตอนนี้นิพาถูกสิงอยู่ ตามไปแบบนี้ไม่มีอะไรป้องกันตัวเราจะแย่เอา
ตาป้อนบอกก่อนจะวิ่งกลับเข้าไปในเรือนครู่หนึ่งก็ออกมาพร้อมกับดาบโบราณสองเล่มโดยใบดาบนั้นมีอักขระยันต์ลงไว้ทั้งสองด้านของใบดาบและไฟฉายอีกสองกระบอกจากนั้นตาป้อนก็หันไปทางผู้เป็นเมีย
แม่มึงไปตามผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านมาช่วยกันนะ ฉันกับไอ้ธนาจะตามไปก่อน
เมื่อตกลงกันได้แล้วพ่อตากับลูกเขยก็สาวเท้าก้าวลงจากเรือนวิ่งตามทางที่นิพาวิ่งหายหนีไปทันที ท่ามกลางความมืดนั้น ของดงไม้ยืนต้นสลับกับดงไผ่นั้นพ่อตากับลูกเขยพยายามแกะรอยตามอย่างสุดกำลังบางช่วงบางตอนนั้นมันเต็มไปด้วยใบไม้แห้งจึงไม่เห็นรอยเท้าต้องเดินวนหากันอยู่นานกว่าจะเจอระหว่างทางนั้นธนาก็เอ่ยถามเรื่องราวไปด้วยว่าอีคำแดงหรือยายคำแดงนั้นเป็นผีหรือตัวอะไรคำตอบที่ได้กลับมานั้นยายคำแดงนั้นอดีตนั้นเป็นหมอตำแยแกเก่งทางด้านอาคมด้วยมีลูกชายอยู่คนหนึ่งตอนนี้บวชเป็นพระไม่รู้ว่าไปบวชอยู่ที่ไหน ตั้งแต่รู้ว่าแม่ของตนเป็นปอบวันหนึ่งยายคำแดงแกเกิดทำผิดครูของเลยย้อนกลับเข้าตัว ทำให้แกกลายเป็นปอบออกอาละวาดไล่กินสัตว์เลี้ยงและชาวบ้านตายกันไปหลายคนเหตุนี้แหละที่หมู่บ้านเงียบผิดปกติหลังจากอาทิตย์ตกดินเพราะต่างรีบเข้าบ้านกลัวว่ายายคำแดงจะไปสิงสู่กินเครื่องในเคยมีผู้เก่งกล้าวิชาหลายต่อหลายคนเข้ามาปราบแต่ก็ต้องกลายเป็นอาหารให้แก่ปอบยายคำแดงหมดจนตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งกับยายคำแดงอีกเลย
เอาแล้วดาบนี่มันจะไปช่วยได้เหรอพ่อ ขนาดคนเก่งทางวิชายังเอามันไม่ลงเลย
ธนาตั้งกระทู้ถาม
ดาบสองเล่มนี้เป็นดาบลงอาคมที่ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น นี่แหละผีไหนๆก็กลัวเพราะแบบนี้แหละอีคำแดงมันจึงต้องชิงเข้าสิงร่างนิพาซะก่อนเพราะว่ามันกลัวอำนาจของดาบนี่
ตาฟ้อนบอกกับลูกเขย ระหว่างนั้นเองที่ทั้งสองกำลังกึ่งเดินกึ่งวิ่งและสนทนากันไปนั่นเองพลันนั้นเมื่อพ้นพุ่มไผ่ช่วงหนึ่งทั้งสองก็พบเข้ากับพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังเดินอยู่เบื้องหน้าและดูเหมือนว่าท่านกำลังจะตามอะไรบางอย่างและเมื่อแสงไฟกระทบเข้ากับร่างพระภิกษุรูปนั้นก็หยุดแล้วหันมามองทางแสงไฟเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ตาฟ้อนชี้ดาบเดินตรงเข้าไปหาในใจหนึ่งก็คิดว่าปอบยายคำแดงคงจะจำแลงแปลงกายหรือใช้มนต์คาถาบังตา ให้เห็นเป็นพระเป็นเจ้าเมื่อเดินเข้าไปใกล้แล้วจนมองเห็นใบหน้าถนัดก็ต้องเบิกตาโพงเพราะนั่นคือพระลูกชายของยายคำแดงแต่ทว่าในยามหน้าสิวหน้าควานเช่นนี้นั้นก็ยังไม่สามารถจะไว้ใจได้ว่าเป็นตัวจริงหรือไม่
หลวงพี่หายหน้าหายตาไปหลายปีเชียว แล้วทำไมมาโผล่เอายามนี้ได้ล่ะ
ตาฟ้อนเอ่ยถามพระรูปนั้นเอื้อมมือมาจับเข้าที่ใบดาบที่ชี้จ่อไปที่ร่างซึ่งการกระทำเช่นนั้นก็เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าพระท่านไม่ใช่เป็นภูตผีหรืออมนุษย์เนื่องจากพระรูปนี้ท่านมีวิชาพอตัวจึงสามารถรับรู้ถึงอำนาจของดาบที่จ่อมาที่ท่านได้จากนั้นจึงเอ่ยว่า
อย่าเพิ่งถามอะไรเลยโยม รีบตามลูกสาวของโยมก่อนเถอะ ก่อนที่โยมแม่ของอาตมาจะทำอะไรลงไป
ว่าแล้วท่านก็เดินนำไปอย่างเร่งรีบ จากดงไผ่ที่สลับกับไม้ใหญ่นั้นพระรูปที่เดินนำหน้าพาวกออกทางขวาซึ่งการวกออกทางนั้นตาฟอนรู้ได้ทันทีว่าพวกแกกำลังมุ่งตรงไปที่บ้านของยายคำแดงและเมื่อพ้นจากดงไม้ที่รกเรื้อนั้นมาแล้ว ก็พบเข้ากับบ้านเรือนไทยหลังหนึ่งที่อยู่ในสภาพเก่า หลังคาบางแห่งนั้นพังเป็นช่องโหว่แต่ตัวเรือนยังคงสภาพดีอยู่ ซึ่งดูท่าว่าจะทำด้วยไม้เนื้อดี จึงสามารถคงสภาพอยู่ได้
นั่นมันบ้านใครเหรอครับ
ธนาตั้งกระทู้ถามผู้เป็นพ่อตา
โน่นบ้านยายคำแดง
แกตอบ
สภาพเก่าขนาดนี้จะมีคนอยู่ได้เหรอครับ
ธนาถามอีกครั้ง
ไม่มีหรอก หลังจากที่ตัวยายคำแดงหายสาบสูญไป ก็ไม่มีใครมายุ่งกับที่นี่เลย
ตาป้อนตอบลูกเขย ซึ่งบทสนทนานั้นหลวงพี่นาฏหรือพระลูกชายของยายคำแดงที่ได้ยินจึงเอ่ยว่า
โยมแม่ไม่ได้หายไปไหนหรอก โยมแม่ก็อยู่ในบ้านนั่นละ
หลวงพี่นาฏตอบ
ถ้าอยู่บนนั้นจริง แล้วทำไมตอนที่ชาวบ้านและหมอผีขึ้นไปดู กลับไม่เจอร่างของยายคำแดงเลยล่ะ
ตาฟ้อนบอก
ก็โยมแม่ของอาตมาใช้อาคมขั้นสูงซ่อนร่างเอาไว้ ทำให้หมออาคมทั่วไปมองไม่เจอหรอก
หลวงพี่นาฏตอบ และในตอนนี้นั้น แม่ของนิพาผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านหลายสิบก็ตามมาถึงพอดี และเมื่อต่างเห็นหลวงพี่นาฏบ้าง ก็ก่นด่าบ้าง ทำท่าทางจะเข้ามาทำร้าย เพราะโกรธแค้นกับสิ่งที่ยายคำแดงแม่ของหลวงพี่นาฏทำกับชาวบ้าน ตาฟ้อนกับลูกเขยและผู้ใหญ่ต้องเข้าห้ามกันเป็นพันละวัน แต่นั่นหลวงพี่นาฏก็ได้แผลฟกช้ำไปเช่นกัน
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาฆ่าแกงพระสงฆ์องค์เจ้านะเว้ย หาทางช่วยลูกข้าก่อนสิวะ
ตาฟ้อนร้อง
แล้วจะให้ช่วยกันยังไงล่ะตาฟ้อน จะเอาอะไรไปสู้กับปอบมันล่ะ
ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ผู้ใหญ่บ้านจึงเอ่ยว่า
ก็หาวิธีช่วยกันสิวะ
ว่าแล้วก็หันไปทางหลวงพี่นาฏ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะหลวงพี่ หลวงพี่พอจะมีวิธีจัดการแม่ของหลวงพี่จะได้ไหม แม่ของหลวงพี่เข็นฆ่าชาวบ้านไปหลายรายแล้วนะ ตั้งแต่หลวงพี่นี่หนีไปบวช
หลวงพี่นาฏพยักหน้าแล้วเอ่ยว่า
ที่อาตมาหายไปนั้น อาตมาก็ไปเดินทางร่ำเรียนวิชาสายธรรมกับอาจารย์รูปหนึ่ง เพื่อมาปลดปล่อยโยมแม่ของอาตมา และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว อาตมาอยากจะขอคนอาสาขึ้นไปช่วยจับโยมนิพา เพื่ออาตมาจะได้สะกดวิญญาณ
สิ้นประโยคนั้น แน่ละตาฟ้อนกับธนาต้องรับอาสาอยู่แล้ว เพราะคนหนึ่งก็พ่อ อีกคนหนึ่งก็สามี แม่ของนิพาทำท่าจะขึ้นไปด้วย แต่ถูกห้ามไว้เสียก่อน เนื่องจากนางจิตอ่อน กลัวว่าถ้าขึ้นไปแล้วจะถูกบริวารของยายคำแดงเล่นงานเอา หลังจากตกลงกันได้แล้ว หลวงพี่นาฏก็เดินนำหน้า เมื่อถึงตีนกระไดเรือนขั้นแรก หลวงพี่นาฏก็พนมมือขึ้นร่ายคาถา พร้อมกับก้าวขึ้นบันไดไป และก้าวแรกที่เหยียบบันไดขั้นแรกของเรือน เสียงหัวเราะเล็กแหลมก็ตวาดขึ้นดังกังวานให้ได้ยินชัดเจน
ไอ้ลูกทรพี หนีไปบวชเป็นไอ้โล้นห่มผ้าเหลือง ไม่ยอมมาสืบทอดของดีๆที่จะพามึงร่ำรวย แต่กลับไปเที่ยวขอทานชาวบ้าน ตอนนี้แถมยังจะมาคิดจัดการกับแม่มึงอีกหรือ <laughs> มึงคิดว่า มึงจะทำอะไรกูได้หรือไอ้ลูกทรพี
เสียงของยายคำแดงดังอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งหลวงพี่นาฏกับตาฟ้อนและธนาขึ้นมาถึงชานเรือนชั้นบน หลวงพี่นาฏจึงหยุดร่ายคาถาแล้วล้วงลงไปในย่าม หยิบเอาค้อนตอกตะปูขนาดเล็ก และดอกตะปูทองเหลืองออกมา แล้วนั่งลงตอกตะปูลงที่พื้นเรือน พร้อมกับร่ายคาถากำกับ ทุกครั้งที่ค้อนกระทบเข้ากับตะปูทองเหลืองลงเจาะเนื้อไม้ จะเกิดเสียงกรีดร้องโหยหวนหลายสิบเสียงดังขึ้นทุกครั้ง สิ่งที่หลวงพี่นาฏทำนั้น เขาเรียกว่าการตอกตรึงวิญญาณร้าย และเมื่อเสร็จพิธี หลวงพี่นาฏจึงเดินนำหน้าตรงไปที่ห้องห้องหนึ่ง ที่ดูใหญ่กว่าห้องไหนๆ และเมื่อผลักบานประตูและสาดไฟฉายเข้าไป ภาพที่เห็นนั้นทำเอาตาฟ้อนกับธนาถึงกับชาวาบขนลุกไปทั้งตัว ภายใต้แสงไฟฉายที่สาดส่องเข้าไปในห้องนั้น เผยให้เห็นเทวรูปและหมู่เครื่องรางของขลังต่างๆ ทั้งหัวกะโหลกมนุษย์และอื่นๆ มันช่างดูน่ากลัวมากกว่าน่าเคารพนับถือ และตรงกลางห้องนั้นมีร่างหญิงสาวนั่งแสยะยิ้มมองมาทางอาคันตุกะทั้งสาม นั่นคือร่างของนิพาที่ถูกยายคำแดงสิงสู่อยู่นั่นเอง ทีแรกกูว่าจะกินอีนางคนนี้ แต่ตอนนี้กูเปลี่ยนใจแล้ว กูจะเอาร่างมัน ปอบยายคำแดงที่อยู่ในร่างของนิพาเอ่ยขึ้น หลวงพี่นาฏได้ยินเช่นนั้นก็ถอนใจแล้วเอ่ยว่า
หยุดสร้างกรรมเถอะโยมแม่ แค่นี้โยมแม่ก็ทำกรรมมามากพอแล้ว
ปอบใหญ่คำแดงได้ยินเช่นนั้นก็ตวาดกลับมา อย่ามาสอนกู ไอ้ลูกทรพี ถ้ามึงไม่หนีไปบวชแล้วมารับช่วงต่อจากกู ป่านนี้กูไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนี้หรอก
ที่โยมแม่ต้องอยู่ในสภาพนี้ ไม่ใช่เพราะไม่มีใครสืบทอดหรอกนะโยมแม่ ที่ยังอยู่ในสภาพนี้ก็เพราะว่าโยมแม่นั้นยังยึดติดอยู่กับมัน หากโยมแม่ปล่อยวางทุกสิ่งที่ยึดติดไปได้ โยมแม่ก็คงไม่ต้องอยู่ในสภาพนี้ อาตมาจะช่วยโยมแม่เองนะ
พูดจบหลวงพี่นาฏก็พนมมือขึ้นร่ายคาถาสะกด ปอบยายคำแดงที่อยู่ในร่างของนิพารู้ว่าพระลูกชายจะทำอะไรจึงทำท่าจะลุกพุ่งเข้าใส่แต่ทว่าลุกขึ้นได้มาเพียงเสี้ยววินาทีก็ต้องทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าด้วยอำนาจคาถาสะกดปอบที่มีพลานุภาพสูงกว่าอำนาจที่ตนมี
โยมสองคนช่วยเอาสายสิญจน์นี่ไปคล้องคอของโยมนิพาให้หน่อย
หลวงพี่นาฏหันมาบอก พ่อตากับลูกเขยข่มใจสะกดกั้นความกลัวรีบนำปลายสายสิญจน์ที่เป็นบ่วงไปคล้องคอของนิพาเมื่อบ่วงด้ายสายสิญจน์คล้องลงที่คอนั้น ข้าวของภายในห้องก็เกิดอาการสั่นไหวราวกับว่ามีใครมาจับเขย่าโดยเฉพาะตัวของนิพาที่มีอาการสั่นรัวอย่างรุนแรงและกรีดร้องออกมา จนหลวงพี่นาฏต้องบอกให้ช่วยกันจับตัวไว้เพื่อป้องกันการดิ้นแรงเกินไปจนทำให้สายสิญจน์ขาดได้ จากนั้นหลวงพี่นาฏนำเอาผอบออกมาจากย่าม แล้วจากนั้นเอาผอบมัดเข้ากับด้ายสายสิญจน์แล้วก็เริ่มสวดคาถาตึงวิญญาณร้ายที่ออกจากร่างของนิพา ท่ามกลางม่านมืดแห่งราตรีเสียงสวดคาถาอย่างเข้มขลังดังละคนปนไปกับเสียงกรีดร้องของหญิงสาว สลับกับเสียงหญิงชราดังกังวานไปทั่วบริเวณ เหล่าบรรดาชาวบ้านที่ยืนออกกันอยู่หน้าเรือนไม้ทรงไทยต่างพากันรู้สึกขนพองสยองก้าวจะมีเพียงแม่ของนิพากับผู้เป็นยายเท่านั้นที่กระวนกระวายใจด้วยอาการวิตกและเป็นห่วงลูกสาว ภายในห้องบนเรือนทรงไทยบัดนี้เสียงร้องของวิญญาณร้ายเริ่มอ่อนลงยิ่งพอมาถึงบทคาถาขับวิญญาณเท่านั้นนิพาก็เหลือกตาดวงตาที่ดำขลับไม่มีตาขาวก็เริ่มกลับคืนสู่สภาพเดิมทีละน้อยพร้อมกันนั้นก็มีไอดำลอยจากร่างของนิพาไอดำนั้นลอยเกาะไล่มาตามด้ายสายสิญจน์ตรงเข้ามาที่ผอบแล้วซึมหายเข้าไปจนหมดร่างของนิพาก็ฟุบลงไปกองอยู่ที่พื้น
วิญญาณของโยมแม่ออกจากร่างนิพาแล้ว โยมสองคนช่วยพาโยมนิพาลงจากเรือนไปก่อนนะ
สิ้นประโยคนั้นตะป้อนกับธนาจึงช่วยกันพยุงร่างของนิพาที่อยู่ในอาการสลึมสลือลงจากเรือนไป ทางด้านหลวงพี่นาฏเองตอนนี้ก็พนมมือขึ้นร่ายมนต์ล้างอาถรรพ์บังตาที่แม่ของท่านทำไว้เพื่อบดบังร่างกายของตนไม่ให้ถูกทำลายเพื่อให้ดวงวิญญาณมีที่ยึดเหนี่ยวดำรงคงอยู่ได้ เมื่อร่ายคาถาจบภาพเบื้องหน้าก็เปลี่ยนไปท่ามกลางหมู่เครื่องรางของขลังนานานับประการนั้นมีร่างแห้งๆกรังของหญิงชรานั่งขัดสมาธิอยู่เมื่อเห็นสภาพร่างของแม่ตัวเองเช่นนั้นก็รู้สึกสังเวชครั้นแล้วหลวงพี่นาฏก็กลับลงจากเรือนมาหากลุ่มชาวบ้าน
เป็นยังไงบ้างหลวงพี่ จัดการโยมแม่ของหลวงพี่ได้ไหม
ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยถามท่านพยักหน้าน้อยๆแล้วเอ่ยว่า
อาตมาจะนำวิญญาณของโยมแม่มาอยู่ในพระอบนี้ แล้วโยมแม่จะไม่สามารถออกไปทำร้ายใครได้อีก ส่วนบ้านหลังนี้กับร่างของแม่อาตมาและของมนต์ดำต่างๆ อาตมาอยากจะขอแรงพวกโยมช่วยกันเผาบ้านหลังนี้จะได้ไหม จะได้ปลดปล่อยวิญญาณร้ายต่างๆและล้างอาถรรพ์ไปด้วย
หลังจากพูดจบชาวบ้านก็พากันหาฟืนและเชื้อไฟสุมกองกันไว้ใต้ถุนเรือนครู่ต่อมาไฟก็ไหม้โหมกระหน่ำขึ้นแลบเลียเนื้อไม้ไปทั่วทั้งหลังฝ่ายหลวงพี่นาฏก็นั่งลงสวดคาถาถอนของและส่งวิญญาณอยู่ตรงนั้น จวบจนกระทั่งรุ่งเช้าโดยมีชาวบ้านบางส่วนอยู่ช่วยด้วยโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านตาฟ้อนและธนาอยู่เป็นเพื่อน เมื่อจัดการทุกอย่างจบลงแล้วหลวงพี่นาฏก็ขอตัวออกเดินธุดงค์ต่อไปและนำวิญญาณของแม่ตัวเองไปด้วยเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งบุญบารมีที่ตนแผ่ให้และพระธรรมจะช่วยให้โยมแม่ของท่านนั้นพบทางสว่างหลุดพ้นออกจากบ่วงเดรัจฉานวิชาที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ให้หลุดออกมาจากจิต